น้ำเหนือจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ตอนนี้กี่โมงละดูนาฬิกา
5 โมง
ฮะ
5 โมง 6
อะไรนะ
5 โมง 6
5:06 โอเค ตอนนี้ 5:06 พี่คนนี้เลิกลัก พี่เกาลัดเลิกลัก <laughs> เองเลิกลักทำไม เองมีพิรุษนะ พี่กบ นี่ รอแม่มารับ พี่ยิ้ม นั่น เกาลัดเลิกลักอีกละ นั่น แปลกๆนะเองเนี่ย เฮ้ย แปลกๆนะ <laughs> นี่คนอื่นเขาปกติหมดเลย มาแล้วเหรอ
พี่สาวมารับ
โอเค โอเค พี่สาว อ๋อ โอเค